สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมูลนิธิจูเนียร์ชิลเดรนไทยแลนด์ฟาวเดชั่น จัดการอบรมเรื่องความฉลาดรู้ทางการเงิน Financial Literacy และการดำเนินงานกิจกรรม E-PLC and PLC ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมเอราวัณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเสริมสร้างทักษะความฉลาดรู้ทางการเงินแก่ผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากร ทางการศึกษา โดยจัดทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ผ่านระบบซูมไปยังโรงเรียนในสังกัด
ค่ะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาที่รักทุกท่านคะโครงการ E-PLC ที่ทางสำนักงานเลขาธิการสภาได้ดำเนินการเนี่ย E ก็คือ Ethics PLC ก็คือ Professional Learning Community นะคะ ซึ่งเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยที่เข้าร่วมเนี่ยได้ให้ความเข้าใจกับเรื่องของการบูรณาการจรรยาบรรณเข้าไปปฏิบัติในหน้าที่ของครูทุกเรื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องในห้องเรียนก็คือตั้งแต่การวางแผนการสอนทำให้คุณครูเนี่ยให้ความสำคัญกับเด็กที่มีความแตกต่างรายบุคคลนะคะ แล้วก็ขณะไปสอนเนี่ยเราจะปฏิบัติต่อเด็กอย่างไรและเมื่อสอนเสร็จแล้วเนี่ยเราได้รับผลการซึ่งหรือไม่เราก็อาจจะสอนตามกระบวนการของ การดูซีของ E-PLC นะคะ E-PLC ก็คือบูรณาการ E เข้าไปในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนค่ะ ทีนี้ในปีนี้เนี่ยเรามีเพิ่มเรื่องของ financial literacy ซึ่ง financial literacy ตรงนี้ก็คือพุทธสภาจับมือกับมูลนิธิ Junior Achievement เพื่อที่จะเอาความรู้เกี่ยวกับการรู้เท่าทันทางการเงิน หรือฉลาดรู้ทางการเงินเนี่ยให้ครูนำไปบูรณาการในงานการจัดการเรียนรู้ แล้วทำให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้เท่าทันทางการเงิน ซึ่งปีนี้คึกคักมากเลย เพราะเรามีหม่อมหลวงปริยดาดิษฐ์สุนนะคะ แล้วก็มีท่านธาดาเสวตศิลา มีคุณมยุราสเวตศิลา มาช่วยทำให้คุณครูได้เรียนรู้ แล้วก็นำไปใช้ในห้องเรียนค่ะ ก็ให้กำลังใจคุณครูทุกท่านนะคะ แล้วก็ให้คุณครูคำนึงถึงจรรยาบรรณแล้วก็นำ financial literacy ไปใช้ให้เด็กไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ แรงบันดาลใจที่จะทำเพราะว่า เด็กก็คืออนาคตของชาติ เด็กที่เกิดมาในเมืองไทยเนี่ย เขาก็เป็นเจ้าของประเทศถูกไหมครับ ถ้าคนที่เราเป็นเจ้าของประเทศ ไม่ใช่เจ้าของแหละ เราเกิดในดินแดนไทย เราก็ต้องทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยเขาเติบโตอย่างเข้มแข็ง และเป็นเด็กที่มีคุณค่า ของสังคมแล้วก็ของโลก ถ้าเราสามารถช่วยเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยก็เป็นอานิสงส์มหาศาลแล้วครับคุณตั๊ก
ค่ะก็จริงๆงานนี้แรงบันดาลใจก็เริ่มมาจากคุณหนุ่ยคุณธาดาเนี่ยนะคะ ก็ชวนมาบอกว่าทำเพื่อสังคมเพื่อเด็กๆมันนานพอสมควรบอกว่าถ้าเรามีโอกาสพี่ตั๊กก็ยินดีที่จะมาช่วยที่จะทำตรงนี้เพราะว่าอย่างที่คุณธาดาบอกว่าเด็กๆเหล่านี้คืออนาคตของชาติเพราะงั้นเราต้องสร้างเด็กๆเหล่านี้ตั้งแต่เขายังเด็กๆอยู่เพื่อที่เขาโตขึ้นจะได้เป็นอนาคตที่ดีของชาติค่ะ
สวัสดีครับวันนี้สพ.เชียงใหม่เขต2นะครับก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางครุสภานะครับได้ให้เกียรตินะครับมาจัดอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับการ ให้ความรู้เรื่องความฉลาดรู้ทางการเงินนะครับตลอดจนเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับควบคู่กับ การจัดทำ PLC นะครับซึ่งตรงนี้สำนักงานเขตให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการดำเนินการตามนโยบายท่านรัฐมนตรี นะครับในเรื่องของการ จัดการเรียนรู้เรื่องความฉลาดรู้ทางการเงินนะครับ Learn to Earn นะครับว่าจะขับเคลื่อนอย่างไรในสถานศึกษา และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญคือเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพครับเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับจะต้องนำไปประพฤติปฏิบัติซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน5ด้านนะครับและสิ่งสำคัญคือเราจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับสังคมนะครับที่ ให้ ความเชื่อมั่นเชื่อมือพวกเราว่าเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะครับในวันนี้นะครับเขตพื้นที่เอง ต้องขอขอบคุณทางครุสภาอย่างสูงครับและ นำเรียนว่าวันนี้นโยบายจะนำสู่การปฏิบัติผู้บริหารคุณครูบุคลากรทุกท่านนะครับ จะนำความรู้เรื่องความฉลาดรู้ทางการเงินไปจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเรื่องของวินัยการเงิน และในขณะเดียวกันเราก็จะ นำเรื่องของ จริยธรรมจรรยาบรรณวิชาชีพไปปฏิบัติเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับก็คือเรียนดีมีความสุขต่อไปนะครับการจัดการอบรมนะครับก็จัด ในระบบของ onsite และก็ออนไลน์นะครับในระบบ onsite เนี่ยเรามีผู้บริหารคุณครูนะครับจำนวน150ท่านครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังใช้ระบบออนไลน์นะครับผ่านโรงเรียนในสังกัด131โรงเรียนครับ มีคุณครูรับชมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 1,700 คนนะครับแล้วก็ บุคลากรในสังกัด ของเขตพื้นที่เองอีกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณไปอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ